ตุ๊กตาราคาถูกหาได้ที่ Land of Dust Cemetery
ฮะได้เวลาแข่งขันใช่ไหมล่ะแข่งขันรางรถไฟยังไงล่ะ หนีบินไปแบบแม่มดกิ้ว
ครับของเตรียมไว้ก่อนนะ
โอ้เก็บของไว้แครอทด้วย
โอ้เก็บน้ำยาเลยนี่ได้เวลา
โอ้โห นี่ดาบฉันเตรียมตัวพร้อมแล้วฉันมาแล้วโอเคฉันไป
โอ้ยเยอะเลย ออกกำลังกายไปก่อน ได้เลยครับได้เลยครับผมไปก่อนนะครับผมนี่นั่งรางรถไฟกรอก่อน
ประจำหน้ารอเลยเบอร์ที่หนึ่ง เตรียมตัวนะเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยแครอทเตรียมตัว
ฉันต้องชนะอยากจะแย่แล้วไปแล้ว
3 2 1 โอเค 2 ให้มันเลิศก่อนเถอะ
จะต้องเป็นที่หนึ่งชนะฉันต้องเอาให้ได้
ทำไมทางมันดิ่งอย่างนี้อ่ะ
เฮ้โอ้ย ฉันมีรางเฮ้ยไม่จริงเลยเพิ่มความเร็ว
มาทำอย่างนี้ได้ไงจริงไหม เว้ยฉันก็มีเหมือนกันเว้ย นี่เลยฉันต้องไปที่หนึ่งเฮ้ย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 
ไอ้แกแพ้ฉันแน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ต่อรถรางเลย
เฮ้ยโอ้ยแกทำนี้ได้ไงมาเอามาเอามาเอารางรถมาเอามา
ก็ไม่มีต่อรถรางเนี่ย ไอ้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาเอาฉันได้เอามา
ไอ้ไม่โดนแย่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดเอา
เอามา จะเอามา
บายบายนะพวกกู
เฮ้ย easy จัด
โอ้ยเจ็บตูดเอ้ยมุ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
ฮ่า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 
เอ้ยน้ำเหรอลงไป
มีน้ำด้วยเหรอน้ำไปเลย
โอ้ยเกือบอีไปต่อ
ฮ่าฮ่าเป็นยังไงอ่ะฮ่าฉันเร็วกว่าเป็นยังไงล่ะฮ่าฉันเร็วกว่าพวกนายตั้ง10
ว่ากัน ไอ้เดี๋ยวไปเลยได้ไง
เท่า
เฮ้ยฉันเร็วกว่า
เอ้ยฉันจะไปให้ได้เพื่อที่หนึ่ง
เฮ้ยนี่แน่
เอ้ย
เฮ้ยนี่แน่ต่อยเลยเอ้ย
เอ้ย
นี่แน่
อ้าวนี่แน่
นี่
เอ้ยจะรีบไปอ้าบีบ
เอ้ยเอาขวานนี่มันทำให้มันเร็วขึ้นอึดอึดเอ้ยอ้านี่ไม่ นี่ฟันคอเลยอ้าอ้าโอ้ยนี่แน่อ้าอ้าอ้าเอออ้า อ้า เดี๋ยวเนี่ยอันนั้นทางนู่นนี่นั่นนะเป็นอย่างนั้นเนอะทางอ่ะเออจริงเหรอใช่ทำเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องมีสติกันด้วยนะไม่งั้นตกกลาง
เอ้ยแกตายเนี่ยนี่ไงอ้า
กระโดดกระโดด
ฉันลงดีกว่า เก็บอาวุธแบบเอ้ยฉันต้องไปให้ถึงฝันเอ้ย กระโดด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  โอ้ยทางยาวมากระโดด ดอกบัวอะไรเนี่ยไอ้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 เฮ้เป็นยังไงล่ะเฮ้เฮ้เฮ้โอ้โอ้โอ้ฉันรู้สึกไม่ไหวแล้วไอ้ฉันต้องกระโดดกระโดดกระโดดเฮ้ยฉันเก่งกว่าเนยฉันโหนได้ด้วยเอ้ยมันหิมะยังเลยฉันรู้สึกหนาว เอ้ย โอ้ยฉันจะหามา โอ้ยคิดออกแล้วดีเรือมาเรือ
เอ้ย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 เดี๋ยวเอาเรือมาทำไมไอ้มันมีเรือเฮ้ยฉันต้องใช้เรือตามใช่ไหมเอ้ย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 โอ้มันทำใช้เรือเหรอไม่ได้
เอ้ยเอ้ยอาจิบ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  อาจิบอาจิบ
โอ้ เหี้ยโหนแบบชาวป่า โอ้ยแกนะแก เฮ้ยแกคิดว่าโหนแบบชาวป่ามันจะรอดเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยขึ้นลงขึ้น ไอโอ้ยโอ้ยขึ้นโอ้ นี่เป็นยังไงโหนแบบมิจิโก้เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยฉันเล่นอะไรที่มันเหนือกว่าชมอ้าว โอ้ยเดี๋ยวอ้าวไอ้ดีอะไรเนี่ยถูกแก ไอ้เจ้าส้ม โอ้ทางข้างหน้าขาดใช่ไหมเฮ้อ รถ
แกคิดว่าแกกระโดดแล้วจะรอดแล้วฉันไปด้วย แกคิดว่าแกจะรอดใช่ไหมเฮ้ยฉันมีธนูเว้ยเจียวว่ะโอ้โอ้โอ้แอบ
เฮ้อเป็นยังไงล่ะเฮ้ยฉันไม่ทนเว้ยฉันมี มาเหรอ
ฮิฉันเข็งอ่ะเฮ้ยมันเอาม้ามา
เฮ้อเป็นยังไงฉันมีหมา
ยิง
หมากระโดดได้
ยิง
คนกระโดดได้
จับไปป่าใส่อ้าวโอ้ย
เป็นยังไงล่ะ
เฮ้ยฟังก่อนเถอะ มีน้ำยาเพิ่มความเร็วเฮ้ยยังเร็วไม่พอ ก็ยังเร็วไม่พอ
อะไรเนี่ย โอ้ย
ได้เร็วขนาดนี้ได้ไง
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้กินแครอทเพื่อเพิ่มความเร็ว
เอ้ยเอ้ยเจอกันอ้า ว้าวว้าย เอ้ยไอ ไอพี่บอเฮ้ยปลาล้างใส่เลย อ้าวโอ้ย
นี่ฉันมี
ไก่ผูกเชือกอ้าวโอ้ยอยู่ไหนฉันเอาไก่ออกไม่ได้อ้า โอ้ยเอาไปดินี่แน่นี่แน่ปลาปลาปลาอ้า ปลา
นี่เป็นยังไงล่ะ ไปกัน
อุ้ย
กว่าจะรอด
ซุปเปอร์ไซย่า
อีโอ้กระโดดยื้อกระโดด ฉันมีไก่ อ้าวโอ้ยนี่แน่นี่แน่อ้าวโอ้ยนี่หลังขาดแล้ว อ้าวโอ้โอ้โอ้ย กฎกติกามันว่าให้ขึ้นรางใช่ไหมเนี่ยทำไมไม่มีรางเลย เอ้ยแล้วอ้าวหมาใช่ไหมพวก เรา เอ้ยจะต้องไปถึง ฉันจะต้องไปให้ได้ ฉันจะต้องไป
เอ๊ะ เป็นไรหรือเปล่า ใครเป็นที่หนึ่งเนี่ย มันเสมอ ฉันเป็นที่หนึ่งฉันเป็นที่หนึ่งเอ้ยหยุดฉันเป็นที่หนึ่งต่างหากฉันเป็นที่หนึ่งฉันเป็นที่หนึ่งนี่ฉันใช้ยาฮันสปีด ฉันมีม้าไก่ เอ้ยฉันใช้ทีนที่ฉันใช้ผู้เฮ้ยฉันคือที่หนึ่งเฮ้ยฉันคือที่หนึ่งไม่ที่หนึ่งคือฉันจะใหญ่ที่หนึ่งคือฉันเอ้ย ที่หนึ่งคือฉัน เดี๋ยว เฮ้ทุกคนที่หนึ่งมันไม่แฟร์มันไม่แฟร์มันไม่แฟร์
ขายตุ๊กตา limited ที่มีทั้งไอเหลืองฟ้าเขียวเขียวแดงดำแดง